เพลงชนม์ทิดาโต้กลับทันทีไม่ยอมให้แม่ตู่โดนด่าสุดท้ายทัวร์ลงเละ จากกรณีโลกออนไลน์ประกาศตามหาคนหายหลังเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วกลับไร้เงาตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการที่ไม่โผล่หน้าไปดูเลยสักนิดทั้งที่จังหวัดของตัวเองดูแลและรับผิดชอบอยู่จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ก่อนที่เช้าวันถัดมาตู่นันทิดาได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอาจไม่เห็นตนลงพื้นที่เพราะมีปัญหาโควิดเราทำงานตามความเป็นจริงและตนไม่ได้เล่นโซเชียลยังทำตามหน้าที่ของอบจ.อะไรช่วยได้ก็ช่วยขณะเดียวกันลูกสาวเพลงชนม์ทิดาก็ออกมาเคลื่อนไหวหลังเห็นแม่โดนด่าสนั่นโดยเธอได้โพสต์แจ้งข่าวจากเพจสมุทรปราการก้าวหน้าที่มีใจความประมาณว่านายกตู่นันทิดาได้มอบหมายให้รองนายกอบจ.ไปดูแลแทนแล้วซึ่งแม้เพลงชนม์ทิดาจะออกมาชี้แจงแต่ก็ยังไม่วายโดนด่ากระหน่ำจนในที่สุดเธอก็ได้ตั้ง ไอ จี เป็นส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ